สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาเก็บดอกอัญชันนะคะ ดอกอัญชันของเราหลายวันแล้วไม่ได้เก็บมันร่วง มันแห้งแล้วก็ร่วงลงไปหมดเลยค่ะเนี่ย แดดร้อนมาก แต่เราก็จะมาเก็บดอกอัญชัน นี่ค่ะที่เราเก็บได้ นี่ค่ะ ยังเหลืออีกตั้งเยอะนะคะ กล้องก็ไม่ค่อยดี ขาตั้งไม่ค่อยดี ยืมเข้ามานะเนี่ย <laughs> นี่ค่ะ ดอกอัญชันของเรา เราจะอยู่ในร่ม <laughs> เอาร่มมากางแล้วก็เก็บดอกอัญชันนะคะ ร่มก็ไม่ดีด้วยมันหักลมพัดมันหัก เราก็เลยมัด <laughs> อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเก็บตรงไหนก่อน ต้องเก็บตรงนี้ก่อนนะคะ ดอกอัญชันนี่ลูกค้าเขาสั่งนะคะ เขาจะเอาไปทำน้ำดอกอัญชันหรืออะไรนี่แหละ ก็เลยต้องมาเก็บไปให้เขานะคะ ร้อนมากๆด้วย หาเก็บแต่ดอกสวยๆ บางครั้งเราก็เอาไปกินกับส้มตำก็ได้นะคะ ดอกอัญชันเนี่ย เอาไปทอดใส่ไข่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ มันก็ยังเยอะอยู่นะคะ ทางนี้ก็มีค่ะ โอ้ย ขาตั้งกล้องมัน ไอ้ที่ตั้งนี่มัน ไอ้ที่นี่มันไม่ค่อยจะดี หมุนมันแล้วมันก็ยังเอาไม่อยู่เนาะ เพราะเราไม่ใช่เจ้าของมันก็ไม่รู้ใจมันว่ามันเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราจะไปเก็บตรงนู้น ทางนู้นก็มีนะคะนะ บางครั้งก็จะเอาไปใส่ในข้าวที่เรานึ่งข้าวหุงข้าวนี่นะคะ เอาดอกอัญชันไป เอาน้ำดอกอัญชันใส่ไปหน่อยนึง ข้าวก็จะหอมน่ากินแล้วก็เป็นสีออกม่วงๆอะไรอย่างนี้นะ อร่อยดีค่ะ ก็ยังเยอะอยู่นะ ทางนู้นก็มีค่ะ ดอกอัญชันของเรา แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเก็บดอกอัญชันก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูมาชมมีแต่ความสุขนะคะ นี่ค่ะ เก็บยังไม่เสร็จ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม